Hello my friend, welcome to MadamLin'slifestyle มาดามหลิน Channel นะคะ วันนี้นะคะพามาดู ศูนย์จำหน่ายนะคะ สินค้าเกษตรปลอดสารพิษเนาะ เนี่ยแปลงเกษตรตรงนี้อยู่ที่แม่เฮียนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ ภาพที่เห็นอยู่ด้านหลังนี่คือแปลงที่เขาปลูกผักเนาะ นะคะ เป็นผักสดๆเลยนะคะ ก็คือตลาดแม่เฮียเนี่ย ตอนเช้านะหน้าศูนย์ตรงนี้นะคะ จะเปิดให้บริการตั้งแต่หกโมงเช้าเนาะถ้ามาแล้วนะคะ มาจะเจอพ่อค้าแม่ค้าคือเจ้าเจ้าของสวนแหละเขาจะมาขายนะคะ แปลงตรงนี้ก็ ขึ้นอยู่กับเออ เขาบอกว่าศูนย์จำหน่ายสินค้าเกษตรนะคะ เราไปดูบรรยากาศกันเนาะ นี่เป็นผักเลื้อยนะคะ สวยงามมาก สุดลูกหูลูกตาเลยนะคะท่านผู้ชม มีโอกาสผ่านมาจังหวัดเชียงใหม่นะคะ แวะมาที่แห่งนี้ได้นะคะ เขาก็จะเปิดให้บริการนะคะ ทั่วไปเลยนะ ทุกวันนะคะ แปลงที่ท่านเห็น ด้านหลังเห็นไหมคะ แปลงผักสารพัดชนิดเลยนะ เป็นผักปลอดสารนะคะ เดี๋ยวเราไปชมตลาดนะคะ มันจะมีตลาดฝั่งตรงข้าม แปลงผักนี้นะคะ เอ่อเขาเรียกว่า Farm Outlet เนาะเป็นศูนย์จำหน่ายสินค้าเกษตรปลอดสารพิษของ ศูนย์วิจัยนะคะ ระบบทรัพยากร อะไรเอ่ย ทรัพยากรเกษตรเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นี่คือแปลงนะคะ ปลูกผักสารพัดชนิดเลยเนาะ มีผักบุ้งนะคะ ผักกวางตุ้ง ผักบุ้งนะคะ อันนี้น่าจะเป็นผักกาด อ่า หัวไชเท้านะคะ ท่านผู้ชม มันคือหัวผักกาดนะคะ หรือหัวไชเท้านะคะ นี่ โอเค สวยงามมาก บริเวณที่รอบๆตลาดแห่งนี้นะคะ จะเป็นนะคะบรรยากาศเชิงดอยนะคะตลาดสินค้าเกษตรเพื่อสุขภาพนะคะปลอดสารพิษเนาะเป็นผักผลไม้นะคะแล้วก็มีกับข้าวกับปลาที่ทำจากผักปลอดสารพิษนี่แหละค่ะท่านผู้ชมนะคะถ้ามีโอกาสมาเชียงใหม่อย่าลืมแวะมานะคะที่ตลาดตรงนี้นะคะ ก็อยู่แถวแม่เฮียะค่ะลองถามทาง คนเชียงใหม่ดูก็ได้นะคะเขาน่าจะรู้จักกันเนาะแล้วก็บรรยากาศเช้านี้นะคะ ประมาณ หกถึงเจ็ดโมงเช้านะคะมาดามหลินและญาติพี่น้องนะคะที่อยู่เชียงใหม่ก็มาออกกำลังกายด้วยการเดินนับก้าวนะคะให้ได้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เช่นกันค่ะแล้วก็แวะซื้อนะคะ สินค้าเกษตรนะคะ ทางด้านซ้ายมือนี่เห็นไหมคะจะเป็นแปลงเกษตรที่มาดามหลินพาไปชมเมื่อสักครู่นะคะเอาละค่ะเรามาดูฝั่งตรงข้ามของแปลงเกษตรคือตลาดนะคะ Farm Outlet แห่งนี้นะคะจะมีมาตรการตรวจอุณหภูมินะคะก่อนเข้านะคะแล้วถึงจะมีเจลล้างมือให้ด้วยนะคะแล้วเราก็เดินเข้าไปจับจ่ายสินค้าได้เลยค่ะมีทั้งของกินสำเร็จรูปแล้วที่พร้อมจะรับประทานนะคะอาหารหวานคาวนะคะผักผลไม้ปลอดสารพิษนะคะรวมทั้งข้าวนะคะมาดามหลินก็ไปช็อปข้าวกล้องหอมนิลมาด้วยนะคะนี่นะคะน้ำสมุนไพรเนาะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านนะคะแช่เย็นพร้อมดื่มเลยนะคะแล้วก็นี่ก็คือผักสดนะคะผักสดผลไม้นะคะ มีหลากหลายให้เราเลือกราคาไม่แพงเลยค่ะ มีผลไม้นะคะชาวบ้านก็เอามาจำหน่ายเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมจนมาถึงตอนนี้นะคะจากกันด้วยบรรยากาศกาแฟดริปนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย see you again ค่ะ